AMC รับซื้อหนี้เสีย เฟสแรกเร่งดำเนินการกันไปก่อนนะคะสำหรับ สองล้านสามแสนหกหมื่น บัญชี
นี่เฟสแรกเดี๋ยวรับซื้อก่อนสองล้านสามแสนหกหมื่นบัญชี หกหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของมูลค่าหนี้
AMC ทั้งสองส่วนนี้เนี่ยนะคะจะนำหนี้มาปรับโครงสร้างก็จะมีราคากลางที่ไปรับซื้อหนี้มา
ครับ
แล้วก็มาบริหารจัดการเพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยเข้าสู่มาตรการหลากหลายแล้วแต่ไปบริหารจัดการตาม potential ตามศักยภาพลูกหนี้แต่เครดิตบูโรบอกว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวจัดโปรไฟไหม้ล้างไปเลยคือล้างประวัติไปเลยโดยมีเงื่อนไข
อืม อ่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้แล้วมันไม่ติดประวัติอะไรเลยกลายเป็นลูกหนี้ที่ไม่ห้อยรหัสอะเข้าแล้วและชำระหนี้ปิดจบตามเงื่อนไขของโครงการโปรไฟไหม้คุณจะได้รับรหัส
นี่
สิบเอ็ด สถานะเป็นลูกหนี้ปกติทันทีก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะและไปฟังกันต่อเลยค่ะเมื่อวานนี้มีการประชุมครม.เศรษฐกิจนะคะเป็นการประชุมครั้งที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วหลายเรื่องจากการประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อวานก็จะถูกส่งต่อมาที่ที่ประชุมครม.ในวันนี้ด้วยหนึ่งเรื่องหลักที่ทางฐานท้อของเราเนี่ยนำเสนอกันอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือขาหนึ่งเนี่ยส่งเสริมก็ส่งเสริมไปหาเงินเข้ามาสู่ประเทศก็หาไปแต่อีกขาหนึ่งคือการจัดการหนี้ให้กับภาคครัวเรือนภาคประชาชน
ครับ
รวมไปถึงรายย่อยต่างๆ เอส เอ็ม อี ต่างๆด้วยเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งการแถลงข่าวเนี่ยก็ได้พร้อมหน้าพร้อมตา
อืม คือมีคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกและรัฐมนตรีคลังนั่งตรงกลางนะฮะขนาบข้างด้วยปลัดกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทฝั่งนู้นนะฝั่งตรงกลางฝั่งนู้นจะเป็นคุณวิทัยรัตนากรผู้ว่าแบงค์ชาติแล้วก็คุณโต้งโฆษกรัฐบาล
อืม ค่ะ ใช
แล้วก็ปิดท้ายฝั่งผมเนี่ยด้วยคุณพยงศรีวณิชนะฮะเป็นนายกสมาคมธนาคารไทยแล้วก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของแบงก์กรุงไทย
่ อืม ใช่ ถูกนะคะไฮไลท์เลยของเมื่อวานนี้เนี่ยจริงๆ
ครบจริงๆ
ครม.เศรษฐกิจเขาก็เคาะกันหลายเรื่องนะมาตรการของพาณิชย์รับมือในเรื่องของภาษีทรัมป์ก็มีด้วยแต่ว่าไฮไลท์ของเมื่อวานนี้ลูกหนี้ทั้งหลายค่ะจับจ้องกันให้ดีๆ AMC รับซื้อหนี้เสีย
ครับ
เขาจะมีออกมาเนี่ยน่าจะหลายเฟสแต่เฟสแรกเร่งดำเนินการกันไปก่อนนะคะสำหรับ สองล้านสามแสนหกหมื่น บัญชีครม.เศรษฐกิจเมื่อวานเห็นชอบและเดี๋ยวจะต้องส่งต่อเข้าไปที่ที่ประชุมครม.ชุดใหญ่นะคะโครงการแก้ปัญหาหนี้เสียผ่านกลไกการซื้อหนี้รายย่อยของบริษัทบริหารสินทรัพย์ AMC นี่ชื่อเต็มเลยชื่อเต็มโครงการ
คือ หนี้เสียเนี่ยในระบบถ้าณวันที่สามสิบกันยายนเนี่ยมีอยู่สัก หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทลูกหนี้ เอ็น พี แอล เนี่ยรวมสัก สามล้านสี่แสนราย สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บัญชี
อืม
ทีนี้เฟสแรกเดี๋ยวรับซื้อก่อน สองล้านสามแสนหกหมื่น บัญชี หกหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของมูลค่าหนี้
ใช่กลุ่มนี้จะมีใครบ้างนะคะที่จะอยู่ในเฟสแรกมีลูกหนี้รายย่อยของแบงก์พาณิชย์ ลูกหนี้รายย่อยของบริษัทลูกของแบงก์พาณิชย์เหล่านั้นนะคะ
อืม
หรือว่าเป็น non bank ที่เป็นบริษัทลูกแบงก์พาณิชย์นั่นแหละ แล้วก็ลูกหนี้สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
อืม
อ่ะลูกหนี้กลุ่มนี้ได้ก่อนนะเฟสที่หนึ่ง
ครับ
แล้วเฟสต่อไปเขาจะขยายไปครอบคลุมค่ะ
เป็น non bank เป็นกลุ่ม
ใช่
เอ็น พี แอล ซึ่งเป็นหนี้ไม่มีหลักประกัน
อืมซึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปหารือกันต่อ ทีนี้โฟกัสกันเข้าไปที่เฟสแรกนะคะ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาท ตรงนี้เนี่ยถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มในการบริหารจัดการนะคะ แน่นอนว่า AMC จะเป็นฝ่ายซื้อหนี้มา แล้วมาบริหารจัดการกลุ่มแรกจะมีอยู่ล้านกว่าบัญชีล้านห้าแสนหกหมื่นบัญชี
ครับ
ถ้าเป็นจำนวนคนหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นกว่าคน นี่คือกลุ่มคนกลุ่มลูกหนี้ที่จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้นะ
อืม
สาระหลักๆเนี่ยจะได้ลืมตาอ้าปากไปใช้ชีวิตกันได้ ภาระหนี้เฉพาะจุดนี้ สี่หมื่นสามพันหกร้อย ล้านบาท นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง
ใช่อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งของกลุ่มที่หนึ่งอีกทีนะในเฟสแรกนะ
อยู่ตรงไหน ถูก อันนี้เฟสแรก
นะครับเออ
กลุ่มที่หนึ่งของเฟสแรก
เพราะลูกหนี้ก็จะมีลูกหนี้ที่อยู่ธนาคารพาณิชย์ลูกหนี้ในกลุ่มบริษัทธุรกิจทางการเงินของธนาคารพาณิชย์ลูกหนี้ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐหรือ เอส เอฟ ไอ
อืม
แล้วก็ทั้งหมดตรงนี้เดี๋ยวจะโอนหนี้ให้กับ AMC AMC ที่รับหนี้ก้อนนี้ไปคือแซมและอารีสองเจ้านี้
ใช่ อารี AMC อารี AMC เนี่ยคือธนาคารออมสินไปจับมือกับแบมนะคะซึ่งเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์กันทั้งคู่ของประเทศเนี่ยที่เป็นในภาคส่วนแบบเนี้ยมีแซมกับแบม
อืม ครับ อืม
แต่แซมเนี่ยแยกทำไปเลยเดี่ยวแต่แบมเนี่ยมาจับมือกับทางด้านของออมสิน
ครับ
เป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์อารีจำกัด
อืม
อารี AMC นั่นเอง โดย AMC ทั้งสองส่วนนี้เนี่ยนะคะจะนำหนี้มาปรับโครงสร้างทีนี้ปรับโครงสร้างแบบไหนอย่างไรเนี่ยมันก็จะมีราคากลางที่ไปรับซื้อหนี้มา
ครับ
แล้วก็มาบริหารจัดการเพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยเข้าสู่มาตรการหลากหลายแล้วแต่ไปบริหารจัดการตาม potential ตามศักยภาพลูกหนี้อาจจะลดดอกเบี้ยหรือไม่คิดดอกเบี้ยเลยหรือเป็นค่าธรรมเนียมการจ่ายเพียงบางส่วนเพื่อปิดบัญชีจ่ายครั้งเดียวปิดจบ
อืม อ่า
แล้วแต่
แล้วแต่กรณีของลูกหนี้ซึ่งต้องไปพูดคุยกันในรายละเอียดต่อกับลูกหนี้รายบุคคล
ออกแบบ ถูกต้อง อันนั้นกลุ่มหนึ่ง
อันนี้คือเฟสแรกกลุ่มที่สองต่อเลยก็คือกลุ่มที่
ค่ะ
เอส เอฟ ไอ หรือธนาคารเฉพาะกิจของรัฐดำเนินการเอง
อืม
มีจำนวน เจ็ดแสนเก้าหมื่น บัญชี เจ็ดแสน คนภาระหนี้อีก หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านบาทเดี๋ยวจะเข้าไปปรับปรุงโครงสร้างหนี้เป็นมาตรการเฉพาะของแต่ละธนาคารตามศักยภาพของลูกหนี้มีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมครับเช่นชำระบางส่วนเพื่อปิดบัญชีลดเงินต้นยกเว้นดอกเบี้ยทั้งหมดติดตามทวงถามให้ชำระหนี้ที่ผ่อนปรนมากกว่าเกณฑ์ปกติของธนาคารแล้วก็มีมาตรการปิดบัญชีและตัดเป็นลูกหนี้ศูนย์สำหรับลูกหนี้ที่ขาดศักยภาพ
อืม
นี่แหละครับนี่แหละครับตัวธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ
ซึ่งซึ่งกลุ่มลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียใน แบงก์เฉพาะกิจของรัฐเนี่ยนะคะ เป็นกลุ่มเปราะบางทั้งนั้นเลยด้วย ก็เป็นกลุ่มที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ คุณเอกนิติ นิติธรรมประภาสบอกว่าครม.เศรษฐกิจเมื่อวานนี้นะก็อนุมัติหลักการไปแล้ว ในส่วนของรายละเอียดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแบงก์ชาติจะไปมีการลงนามในบันทึกความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู กับแบงก์พาณิชย์ แล้วก็สถาบันการเงินต่างๆต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือปักหมุดแรกต่อไปต้องครม.ต้อง เอ็ม โอ ยู อีกนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่อมาคือคุณวิทัยรัตนากรผู้ว่าแบงค์ชาตินะฮะเราเห็นไม่บ่อยนะที่ผู้ว่าแบงค์ชาติกับรัฐมนตรีคลังนั่งแถลงข่าวร่วมกันครั้งนี้เราได้เห็นแล้วนะฮะ
อืม
คือคุณวิทัยบอกว่าปัจจุบันลูกหนี้รายย่อยมีหนี้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทเนี่ยตอนนี้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบัญชีหนี้เสียทั้งหมดหนี้เสียมีอยู่ สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บัญชีครึ่งนึงเนี่ยเป็นลูกหนี้รายย่อยต่ำกว่า หนึ่งแสน สะท้อนเลยนะว่าโครงสร้างหนี้ของประชากรบ้านเราเป็นอย่างไรแล้วก็
อืม
เริ่มเฟสแรกก่อนเลยก็คือ หนึ่งล้านเก้าแสน บัญชีเดี๋ยวจะโอนหนี้เฉพาะหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล หรือว่าหนี้เสียก่อนวันที่ สามสิบ กันยาที่ผ่านมาเพื่อแก้ไขหนี้อย่างผ่อนปรนและเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้ซึ่งจะเป็นมาตรการเพียงครั้งเดียวเพื่อป้องกันการเสียวินัยทางการเงินในอนาคตนั่นหมายความว่าใครเป็นหนี้ก่อน สามสิบ กันยายนอย่าลืมคุยกับแบงก์อาจจะมีข่าวดีสำหรับคุณแต่ต้องดูศักยภาพของตัวคุณเองด้วย
อืม ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะได้เห็นการคำนึงถึงเรื่อง moral hazard ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะย้ำแต่ไม่รู้รัฐบาลต่อไปจะมีครั้งต่อไปหรือเปล่านะเอาจริงๆ
อืม อืม
พูดถึงเรื่องนี้กันอยู่บ่อยเอาล่ะบอกต่อไปนะคะว่าเอาแล้วเอาเงินจากที่ไหนไปรับซื้อหนี้ในส่วนนี้มาบริหารจัดการแหล่งเงินที่ใช้ไม่ใช่เงินคลังไม่ใช่เงินงบประมาณนะคะแต่จะใช้แหล่งเงินที่เหลือมาจากโครงการก่อนหน้านู้นก็คือโครงการคุณสู้เราช่วย
ครับ
เงินไม่หมด
นั่น
เงินเหลือเพราะว่าเม็ดเงินที่ใช้ในโครงการคุณสู้เราช่วยเนี่ยเกิดจากการที่ลดการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนฟื้นฟู เอฟ ไอดี
อืม
เอฟ ตอนนั้นจำได้ไหมว่าจาก ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์
ลดไปครึ่งนึง
เพราะฉะนั้นเงินน่ะยังเหลืออยู่ใช้ไม่หมด
อืม
แต่ทีนี้เงินมีและจากในส่วนนั้นแล้วจะไปซื้อหนี้หนี้เสียเนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวต้องมีการประมาณการราคากลางขึ้นมา
เออ
ตามที่ตกลงกันระหว่างธนาคารพาณิชย์แต่เดี๋ยวโครงสร้างในการแบ่งปันการเรียกเก็บเงินในอนาคตต่างๆเนี่ยตัวเลขทั้งหมดเนี่ยสงวนไว้ก่อน ยังไม่เปิดเผยแต่ว่ามีมาตรฐาน
นี่อันนี้เป็นมุมมองของคุณวิทัยต่อมาคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังบอกว่าลูกหนี้เนี่ยกลุ่มที่โอนเข้ามาใน
ค่ะ
AMC ก็จะได้รับรหัสพิเศษคุณผู้ชมรหัส สิบหก ในเครดิตบูโร
อืม
ซึ่งเป็นรหัสที่ไม่จำเป็นต้องรอให้มีประวัติการเงินที่ดีครบ สาม ปีในการขอสินเชื่อใหม่ หากลูกหนี้สามารถผ่อนชำระหนี้ใหม่ได้ดีตั้งแต่ หนึ่งถึงหก เดือนสถาบันการเงินสามารถพิจารณาปล่อยสินเชื่อใหม่ได้ทันทีเดิมทีลูกหนี้เสียเนี่ยเวลาติดประวัติในเครดิตบูโรเนี่ยกว่าจะคลีนได้เนี่ย สองถึงสาม ปี
กว่าจะลบนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม อืม
ก็มีรหัสนี้อยู่
อ่าเป็นรหัสใหม่ขึ้นมาเลยที่คุณสามารถคลีนประวัติตัวเองได้ถ้าคุณเข้าร่วมโครงการนี้
คือคุณเข้าร่วมปุ๊บเนี่ยพอไป ยื่นขอกู้เนี่ยในเครดิตบูโรก็จะโชว์มาว่าคุณติดรหัส สิบหก ซึ่งเมื่อสักครู่นี้คุณลวรณบอกว่ารหัส สิบหก เนี้ย ไม่จำเป็นต้องรอเคลียร์จบแล้วเว้นเป็นลูกหนี้ตีสามปี
สามปี
คือคุณผ่อนได้อย่างดีเนี่ย หนึ่งถึงหก เดือนธนาคารสามารถปล่อยกู้ปล่อยสินเชื่อใหม่ให้คุณได้แต่ทั้งนี้
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับธนาคารถูกต้องไหม
ใช่ครับก็ขึ้นอยู่กับธนาคาร
เพราะมันก็ห้อยรหัส สิบหก อยู่ถูกต้องไหม มันไม่ใช่การล้างประวัตินะ
อืม
แต่เดี๋ยวจะมีให้ดูด้วยว่ามันมีโปรไฟไหม้ออกมาจากเครดิตบูโร อันนี้ล้างไปเลย
ใช่ฮะ
ลบไปเลย ไม่ติดห้อยรหัสอะไรเอาไว้ต่อไป เดี๋ยวค่อยดูเงื่อนไขทีนี้
ก่อนไปถึงโปรไฟไหม้เรามาเจาะโมเดลกันสักหน่อยผ่านโซเชียล
อ่า
AMC อย่างที่บอกกลุ่มที่สอง เอ่อกลุ่มที่สอง สามกลุ่มหนี้เอ่อที่โอนให้ AMC เนี่ยตอนนี้รวมทั้งหมดสามล้านเก้าแสนรายนะฮะ เก้าหมื่นสามพันสองร้อยสี่ ล้านบาทตรงนี้เป็นกลุ่มที่สองนะแล้วก็แบ่งออกมาเป็นสามกลุ่มหนี้โอเคไหมครับ
อืม
ธนาคารพาณิชย์และนอนแบงค์ที่เป็นบริษัทลูกตรงนี้มีล้านห้าแสนรายมูลค่าหนี้ สี่หมื่นสามพัน กว่าล้านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ เจ็ดแสนเก้าหมื่น กว่ารายมูลค่าหนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย กว่าล้าน
อ่า
นอนแบงค์อีกหนึ่งล้านหกแสนกว่ารายมูลค่าหนี้ สามหมื่น กว่าล้านบาท
คือตรงเนี้ยโมเดลที่เขาคิดกันออกมาแล้วเอามาเปิดเผยเนี่ยเขาจะแบ่งหนี้ออกเป็นแค่สามกลุ่ม
อ่า
นะจะมีสามกลุ่มก้อนด้วยกันในการที่จะบริหารจัดการแล้วโอนไปให้ AMC นะคะไอ้คำว่ากลุ่มที่สองตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ
อืม
สามกลุ่มที่ว่าก็จะแบ่งเป็นแบงก์พาณิชย์กับนอนแบงก์ที่เป็นบริษัทลูกของแบงก์พาณิชย์แบ่งเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐแล้วก็นอนแบงก์ไปเลยเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นเนี่ยเขาจะจัดการสองกลุ่มแรกนี้ก่อน
อืม
ส่วนหมวดนอนแบงก์ไปเลยที่ไม่ได้เป็นบริษัทลูกของแบงก์พาณิชย์ด้วยเนี่ยอาจจะเป็นเฟสระยะถัดๆไป
จัดไป
ถูกต้องนั่นหมายความว่าเหลือยังไม่ได้ใช้อีกเมื่อสักครู่นี้ประมาณ
ครับ
สามหมื่น กว่าล้านที่เป็นนอนแบงก์ไปเลยนะ
ใช่ครับ นี่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเงินจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินหรือ
อืม
เอฟ ไอ ดี เอฟ ตรงนี้มูลค่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาทเนี่ยเหลือจากโครงการคุณสู้เราช่วยเดี๋ยวเงินตรงนี้มาซื้อหนี้ออกจากธนาคารครับให้ธนาคารให้ AMC ที่มี เอฟ ไอ ดี เอฟ เป็นผู้ถือหุ้นก็คือแซมและอารีอย่างที่เราได้บอกไปเดี๋ยวแซมจะไปซื้อหนี้จากสถาบันการเงินเฉพาะกิจ
อืม ใช่
หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
อืม
ส่วนอารีจะไปซื้อหนี้จากธนาคารพาณิชย์และนอนแบงก์และบริษัทลูกรวมทั้งหมดเนี่ย เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาท
เป็นประมาณนี้นะ
ต้องแบ่งเป็นเฟสนะเพราะว่าจำนวนเงินวงเงินแล้วก็ยังมีจำกัดอยู่แต่ว่าสุดท้ายเงินที่ไปซื้อหนี้มามันก็บริหารจัดการในการทวงถามหนี้คืนได้
ใช่นะคะทีนี้อย่างที่บอกไปว่าเอาล่ะถ้ามาเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ
นะครับ
AMC เขาเรียกว่า Social AMC เนี่ยนะ
ครับ
อ่ามันจะติดรหัส สิบหก ซึ่งรหัส สิบหก นี้เนี่ยแบงค์ถ้าเห็นว่าคุณผ่อนดีเดือนหนึ่งถึงเดือนหกก็ปล่อยกู้ได้แล้ว อันนี้ก็สุดแท้แต่แบงค์แต่เครดิตบูโรบอกว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวจัดโปรไฟไหม้ล้างไปเลย
อ่า
คือล้างประวัติไปเลยโดยมีเงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้แล้วมันไม่ติดประวัติอะไรเลยกลายเป็นลูกหนี้ที่ไม่ห้อยรหัสอ่ะ
นี่
อ่ามาดูนะคะเครดิตบูโรเนี่ยเขาเอาด้วยต้องบอกว่าเขาอะเห็นด้วยกับมาตรการเข้ามาช่วยเหลือลูกหนี้และหนี้เสียแบบนี้ โดยโปรไฟไหม้ที่เครดิตบูโรเขาคิดมาให้มีหลักเกณฑ์ อันดับแรกต้องเป็นลูกหนี้ที่เข้าเกณฑ์ของเขาแล้วก็ไปเข้าโครงการกับ AMC เพื่อสังคมที่ทำกันขึ้นมาเนี่ยที่รัฐบาลกำลังจะดำเนินการเนี่ยนะคะ
ครับ นี่
และพอเข้าแล้วไม่ใช่จ่ายไปเรื่อยๆนะเข้าแล้วและชำระหนี้ปิดจบตามเงื่อนไขของโครงการโปรไฟไหม้
นี่ ครับ
ของเครดิตบูโรนะถ้าคุณทำได้ตามนั้นปุ๊บคุณจะได้รับรหัส สิบเอ็ด สถานะเป็นลูกหนี้ปกติทันที
ก็คือเป็นคนปกติ
ถูกต้อง
ไม่ติดประวัติแล้ว
แต่ความแตกต่างก็คือว่ามันไม่ได้จ่ายหนี้แบบเต็มก้อนเต็มจำนวนมันเป็นราคาที่เขา manage แล้วโดยเอเอ็มซี
ก็ทยอยจ่าย
ถูกตรงนี้มีทำไมเพื่อที่จะได้จูงใจค่ะให้ลูกหนี้ที่ยังมีกำลังจ่ายหนี้อยู่อะมาจ่ายหนี้ตามเงื่อนไขของการปรับโครงสร้างอะเนาะตามเงื่อนไขของ เอ เอ็ม ซีได้พอจ่ายปิดจบปุ๊บคุณได้รหัสเป็นลูกหนี้ปกติคุณกลับไปใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไปได้กู้ใหม่ได้เอาเงินมาลงทุนทำมาหากินอะไรได้
ครับ อืม คือ
ซึ่งเงื่อนไขเดิมมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คือลูกเงื่อนไขเดิมคือลูกหนี้เนี่ยที่ถูกขายหนี้ให้กับ AMC จะกลายเป็นว่าได้รับรหัส สี่สิบสอง ปิดจบหนี้แล้วก็จะได้รับรหัส สี่สิบสาม และรหัส สี่สิบสาม นี้จะเป็นเงาตามตัวลูกหนี้ไป สาม ปี จึงจะล้างประวัติได้
อืม
ไม่ต้องรอจนถึงตอนนั้น รหัสสิบเอ็ด
ถูก
จัดให้
จัดให้เลยคุณสุรพลโอภาสเสถียรนะคะผู้อำนวยการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือว่าเครดิตบูโรบอกว่าแนวทางปกติอันนี้เปิดโมเดลให้ได้ฟังกันสมมุติ AMC ไปซื้อหนี้เสียมา
ห้าบาทอืม
ห้าบาท นะมีเงื่อนไขให้ลูกหนี้มาจ่ายหนี้สิบบาทก็แล้วกันนั่นหมายความว่า AMC ได้กำไรห้าบาท
อืม
แต่เดิมไอ้มูลหนี้ก้อนนี้มันเป็นหนี้ตั้งหนึ่งร้อยแน่
อืม
เอาเฉพาะ step นี้ก่อนลูกหนี้มาจ่ายเถอะคุณก็ถือว่าเบากว่าไปเป็นหนี้เสียอยู่แล้วนะคะซึ่งของเดิมลูกหนี้จะได้รับรหัส
ครับ อืม
สี่สิบสอง อย่างที่บอกพอจ่ายตามเงื่อนไขแล้วก็จบกันไปก็ได้รหัส สี่สิบสาม มาแล้วมันจะแช่ไว้สามปีเพราะฉะนั้นในมุมลูกหนี้อ่ะจ่ายจบแต่มันยังไม่จบไงเพราะประวัตินี้คาอยู่อีกสามปี
อืม อืม
นะคะเครดิตบูโรมองว่าเรายอมทำประวัติให้ลูกหนี้รายนี้หากยอมมาจ่ายหนี้สิบบาทตามเงื่อนไขเพื่อปิดหนี้เราจะให้รหัสสิบเอ็ดกับลูกหนี้รายนี้ทันที
ครับ
ล้างประวัติให้เลยแต่ลูกหนี้ที่จะได้โปรไฟไหม้นี้เนี่ยต้องไปเข้าโครงการ AMC เพื่อสังคมที่คลังแล้วก็แบงก์ชาติกำลังดำเนินการอยู่นี่คือเงื่อนไขแรก
อ่า ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะฮะ บอกคุณผู้ชมใครเป็นหนี้หรือว่าใครก็ตามที่ต้องการจะแก้หนี้ โครงการนี้ติดต่อเจ้าหนี้ให้เรียบร้อย
ติดต่อเจ้าหนี้
เจ้าหนี้เขาอยากได้ตังค์คืน
ใช่
เออไม่มากก็น้อยนะครับส่วนตัวแบงก์เองเนี่ยต้องบอกอย่างนี้แบงก์เขาก็จะมีการตั้งสำรองเผื่อศูนย์ไว้แล้วสำหรับลูกหนี้ที่เป็น
อยู่แล้วแหละ ไว้แล้ว
เอ็น พี แอล ดังนั้นเนี่ยตัวหนี้ที่ทางด้าน AMC ไปซื้อมาเนี่ยจึงมีราคาที่ตกลงกันได้
ถูก
แบงก์ก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่หลังจากนี้เดี๋ยวแบงก์ชาติจะทยอยไป เอ็ม โอ ยู กับธนาคารแต่ละแห่งแล้วรอดูว่าประกาศนี้จะเริ่มโครงการได้เมื่อไหร่นะครับ
อืม ซึ่งหนี้เสียมีทั้งหนี้ส่วนบุคคลหนี้บัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้รถอ่ามันมีหลาย
อืม
tier ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นการปรับโครงสร้างตรงนี้จึงแตกต่างกันออกไป
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ